นี่ก็จะมาทำคลิปแพ็คพัสดุกันนะคะ จะเป็นของน้องคนนี้เลยนะ อันนี้ก็คือน้องสั่งเยอะมากก็เลยต้องใส่กล่องลังเบียร์นะคะ จะเป็นของน้องคนนี้ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวให้ซูมลงไป เป็นน้องของน้องคนนี้เลยนะ น้องสั่งของไปเยอะมากเลยนะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่ทั้งหมดเลยนะ โอเคเราก็จะมาไล่ให้ดูเลยนะคะ ว่าน้องสั่งอะไรบ้างเนาะ โอเคเราขอเทก่อนละกัน อันนี้ เทน้องสั่งไปเยอะมากเลยนะ เราไล่เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลงไปในกล่องเลยนะ ก็จะมีเป็นอันนี้ก่อนอะ เป็นเซนตาคลอสหนึ่งชิ้น อ่ะนี่นะ แล้วก็เป็นอันนี้หนึ่งชิ้นบอลบอล และอันนี้เป็นแพ็กเกจของตัวส้มอันนี้ แล้วก็อันนี้แปดชิ้นนะคะ ชิ้นอย่างละสองสีนะ โอเค นี่นะคะก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นส้มนะ แล้วก็เป็นอันนี้ อันนี้อีกสอง อีกอันนี้ ไอ้พวกนี้อีกสี่ชิ้นนะคะ ไอ้พวกนี้ อ่ะ สามแล้วนะ สามละ อ่ะ สี่นะคะ แล้วก็แกะหนึ่งชิ้น เป็นแมวตัวนี้อีกหนึ่ง เป็นขวดนมอีกห้านะคะ ก็หนึ่งสอง สาม สี่ ห้านะคะ แล้วก็เป็นกล้องนะคะ อีกหนึ่งชิ้น เป็นเด็กผู้หญิงสองชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นพวกนี้อย่างละชิ้นนะนี่ หนึ่ง นี่แบบนี้อย่างละชิ้นเลยนะนี่ นี่นะคะ อย่างละชิ้น พริกหนึ่งชิ้นนะคะ อ่ะ พวกนี้ก็อย่างละชิ้นนะ นี่ โอเค ใส่ลงไป แล้วก็พวกนี้ แล้วก็มีแอปเปิลหนึ่งชิ้นนะคะ จัดส่งแบบแฟกนะคะ โอเค อันนี้เราก็ใส่ของแถมไปให้นะคะ จะเป็นถุงแก้วเนาะ โอเค เราก็จะไปติดสกอตเทปกันเลยนะคะ